ฝากติดตามช่องธนวัฒน์ Channel ด้วยนะ นะมีเรื่องราวมากมายให้คุณค้นหาไปดูด้วย ถ้าอยากดูช่องคลอดก็ไปหาโคโยตี้นู่นดูแค่นี้แหละ
มาดูโอ้โห มอ ซุปเปอร์ไบค์ของใครเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ อืม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย แอฟริกาฮอนด้าครับ กี่ซีซีครับพี่ กี่ซีซีครับ
หนึ่งพันครับน้อง
หนึ่งพันซีซีโอ้โห โอ้โห ใครเนี่ยเปิดเผยชมหน้าหน่อย
โอ้ย มาเที่ยวครับมาเที่ยว
<laughs> นักท่องเที่ยวจากไหนครับมาจากไหน
มาเที่ยวครับมาเที่ยวมาเที่ยวมาเยี่ยมลุงพล
มาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากทางร้อยเอ็ดไปแล้วครับ
โอ้โหเสียงคุ้นๆนะเนี่ยเสียงคุ้นๆ เอาติ๊กเสกนั่นเองครับโอ้โห วันนี้เอารถมอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับวันนี้โอ้โหสุดยอดเลย นะครับดูนะครับมอเตอร์ไซค์สวยมากเลยนะครับ อ่า ข้างในนี่โอ้โหยังกับไปเที่ยวมาเลยครับ ผมนึกว่า เอฟ ซี ที่ไหนมาที่ไหนคนกันเองนี่เองครับ อ่า ครับสวยมากเลยครับโอ้โห เดี๋ยวงี้ต้องพาโจ้ไป ขี่ซุปเปอร์ไบค์สักครั้งหนึ่งนะ โจ้ เอาครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ